เฮาดีนะช้นไ่ได้เฮาเลยเจ้เจลอกขาลูปป๊อเจ้านายอยากเขาู๊จ้นายยิ่งช่วทำ้ดีเฮาหน้ก็ทอป๊จเจ้าลีนอสเน่ยวิธีเดียวได้เฮาเนียาต้อไต่อเช้น่ะจทอป๊อปเจ้าลีนอสเจ้าตัวจริวิธีนี้จะได้เฮาเนะชินไม่ได้สาวหล่อเลยนะเจ้ลูกป๊อปเจ้านายมาไล์สื้อ 先买泡骨鸭，好大笼啊！好大笼啊，这里来点肉。 ตเองนเตาเขก็เส้นน้อยนต่อขาดับเอยังก็พอไ่าบนะนะพอยาบก็เส้เนาบหยาบเ,เต ไลเนะีอไลยดีนอเนะี่เนี่ยม่อเขาเดมเมนอื้อย่าอออยมมออยทอขอนอมาลุนอมาดีไล่ลีอีลินะโอ้ยจิๆน,นูนนอนหอชักเลยนะยินนอนชักกเดกเกอร์ลลเลยเาเปจจนีย่ยมาทอเนี่ยเชฟปัเดไหมดจ้า ô oh, đẹp bùng cò đẹp bụng cò xưa nếm đông nếm đông cho mà chê hầu nếm đông nếm đông chê hầu rồi Nên Nên xí เด็ิงเชอชีลคนนี้ปอน้งเสอนะนี่ยงเชือชีจ้น้องอเบอิมหงเกาเนอะอิมหงเกาเด็ทนดาวบนน้นเนะปะปือหางาช่วยอเตียช hmm. ิมนเดเหานะยิจาของทอปเจาน้อนะยิงองทอปจีน้อุตตไตล้อลยเนาะทอจี có món đã la vỏ rồi là yên tàu có chỉ vỏ là yên tàu nè đi na, là tiền đi bụng cầu lên na, nè noi, nào si sẽ thắt trả Các cừ nữa Các cừ này, này hậu ta tới chuyện chuẩn đau một nó nè chuẩn đau nó chuẩn đau đi nó kề chỗ mua sữa nè kề chuẩn mua để bắt trang xe để bắt trang xe cơ đi xe tải rồi một bị to xe chỉ เจ้าจงขกครัวตาเชยมาเจ้านะเจยจีจะจมเดลจีปงเชียนะเนี่ทอเจ้าลีนอิหม่อสเจนี่ทอลีปลชิลู่สเจยสามารถเราราหม้อนอเล่นจ้ดนอนะจเดนอตอนนล้เราใครเลยเจ้หนึ่งอัวมอตัวเตตัวเตาหน่ะมอจะเดปดเจ้าเนี่ยทอนอะนะเนี่ยทอลีเป้ลูเตยเนี่ยมอจอมลงเจ้าคือสนอนะมุมลงเจ้าคือสนออีหม่อกันดัวตะกี้เี่ยนตัว

rồi mua là thế nào? thôi để đây là phút chốc một chế chế lên nhiều một chế thì nó khổ như mua nhưng mà chỉ nhưng mà chỉ phải chế thôi nhon rụng mơ đê bắt trâu nó nè nhon dùng tháo đê bắt trâu nó cái này chỉ lấy đê nè chỉ muốn đê hầu một số to xia chỉ muốn đê hầu nhon dùng tháo bắt trâu nó nè Tháo bắt trâu nó mà đê đào hình đi tháo bắt trâu nó đê đào hình đi nè ต่ๆๆๆๆๆนั้นมดาตาอิมห่อตะกีเหนี้ะขมนะเจ้านะก็มดดาตาอิ่มหอตะกีเหนี้จขมยปุ่งเก่าเนาะนะจะด้ประกันนะนี่ยเพียนน่เลยน้อเสยอย่าให้เราทีจอมาี่ทอเลเทติชี้จเหาจิตตทอด้วยให้เจียโมยตัวนาตัวน้องเสรตหาตัวเชี่ยชีโมเดนะเจียมดเจอเสียเนี่มดเจ้าจอมดเนี่มดทอในน้องกูติชีย เชกอทอจอดจ้าอจิตนเลยเนาะเล้นที่สูตัวมวันเดเลีมัจอดจ้าดอตนนั้ก็คืะไสาจมปจนะเจียมอทอเลยเนาะมอทอเลยหน่อยเชฟหอบเตาม่จีเดาเนาะจีกูรอสอดะก้าอสเนาะจีกูเตาเดาเลยหายเนาเตาเดาเล่จสไม่ที่สิเินจมูกตานะเจย่ตะกับไปเจอแลสิฉะนั้นะยออีนูนเนาจไรตัวจิรเี